สวัสดีครับ จากร้านบายพาสเบาะนะครับผม คันนี้เป็น NISSAN FUGA นะครับ ใส่ลงใน SUBARU XV ปี สองพันสิบหก เนาะ เป็นเบาะหนังแท้ปรับไฟฟ้า สิบ ทิศทางด้านคนขับครับผม ฟังก์ชันการใช้งานจะมีเลื่อนหน้าครับ ถอยหลัง อันนี้ยกหน้าครับผม เอาหน้าลง ยกขึ้นทั้งตัวครับ เอาลง เอนนอนครับ แล้วก็เพิ่มเติมมาเป็นด้านหลังคือตรงนี้นะครับ สังเกตตรงนี้นะ อันนี้หุบ อันนี้พอง อ่า ดูตรงกลางนี้เนาะ แล้วก็ด้านซ้ายครับ ปรับให้ได้ เลื่อนหน้าถอยหลัง อันนี้เอนนอน อันนี้พับน่องครับ ประมาณนี้ครับผม ด้านหลังมีกระเป๋าให้สองข้าง มีกระเป๋าให้ มีที่จับหลังให้ครับผม เดี๋ยวมาดูด้านซ้ายครับ ด้านซ้าย ฟังก์ชันการใช้งานปรับไฟฟ้าอยู่หกทิศทางครับผม มีเลื่อนหน้า ถอยหลัง ปรับเอนนอน อ่า ลองน่องครับผม ประมาณนี้ วิธีติดตั้งแปลงขาต่อเหล็กไปหารูเดิมของรถนะครับ ไม่ได้จอดรถเสียหายเนาะ ใช้รูเดิมทั้งหมดเลย รับประกันให้ดูแลให้หลังการติดตั้ง ยังไงฝากเพจร้านด้วยนะครับ บายพาสเบาะชลบุรี ศูนย์ แปด ห้า ศูนย์ เก้า ศูนย์ สาม แปด ห้า ห้า ขอบคุณครับ